ความเดิมตอนที่แล้ว ใบข้าวเข้ามาเป็นเมดสาวในบ้านอย่างเต็มตัวเพื่อหาเงินรักษายายที่กำลังป่วย แต่การดูแลคนมีชื่อเสียงนั้นไม่ง่ายเลย สาวๆทั้งหลายจ้องแต่จะคอยมาหาและรังแกเธออยู่บ่อยครั้ง และครั้งนี้ใบข้าวจะทนได้ไหม แหม ปากบอกว่า โอ๊ยกลัวเขาทำบ้านพัง สุดท้ายแล้วก็ต้องมาซื้อของกินให้เขา เป็นห่วงเขาใช่ไหมล่ะจ๊ะ โอ๊ยเปล่าหรอกครับพี่ซินดี้ คือจริงๆแล้วผมแค่รู้สึกว่า ยายใบข้าวอะไรนั่นน่ะ น่าจะทำงานเหนื่อยก็เลยมีน้ำใจซื้อของไปฝาก เพราะว่าเธออาจจะไม่ได้ออกมาข้างนอกไง ผมไม่อยากให้ใครมาอดตายในบ้านของผมหรอก มาเหอะเราจะได้รีบกลับบ้านกัน คิดอะไรอยู่เนี่ย แปลกๆแล้วนะ ดูใจดีผิดปกติเลยนะเนี่ยว้ายดาราเหรอเนี่ยเอ้ยศิลปินที่ฉันชอบนี่นะเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณครับ จ่ายบัตรนะครับ เอามานี่มาเดี๋ยวพี่ช่วยถือนะแล้วรถเนี่ยก็จอดอยู่ไกลๆปะเรารีบเดินไปที่รถกันเถอะดีนะที่วันนี้เนี่ยมันเย็นแล้วมันไม่ค่อยมีคนน่ะไปเร็วปะ โอเคครับอุ๊ยตายแล้วฉันโชคดีจริงๆเลยนะเนี่ยว้านั่นแคนนอนนี่อุ๊ยได้ข่าวว่าแคนนอนตอนนี้เนี่ยที่เขามีข่าวเสียหายอยู่ดีๆได้เซ็นสัญญากับค่ายใหญ่เฉยเลยอะถ้าอย่างนั้นเนี่ยนักข่าวในสายเลือดอย่างฉันเนี่ยจะต้องสัมภาษณ์เขาสักหน่อยแล้วเอ้ยขอรบกวนหน่อยนะคะว้ายตายแล้วสวัสดีค่ะเจ๊แจ๊ดเป็นยังไงบ้างคะคิดถึงจังเลยแหมหายหน้าหายตาไปเลยนะคะหลังจากที่เขียนข่าวไม่ดีเกี่ยวกับแคนนอนไปรอบที่แล้วนะคะโอ้ยคิดถึงเหมือนกันละค่ะพี่ซินดี้ก็ไม่ได้เขียนข่าวไม่ดีหรอกนะคะก็เขียนข่าวตามความเป็นจริงนั่นแหละค่ะแต่ว่าได้ข่าวว่าตอนนี้ในชีวิตของแคนนอนนั้นมันโด่งดังเหมือนพลุแตกเลยใช่ไหมล่ะคะถ้าอย่างนั้นเนี่ยแจ๊ดขอไปสัมภาษณ์น้องแคนนอนนิดนึงได้ไหมคะไม่ทราบว่าที่บ้านเนี่ยมีอะไรปกปิดไว้หรือเปล่าเอ่ยหรือว่าจะเป็นเมสาวคนนั้นกันแน่นะ ยังอยู่ใช่ไหมคะ วันนี้น้องแคนนอนเนี่ยเพิ่งจะทำงานมานะจ๊ะแจ๊ดก็เลยไม่ค่อยสะดวกให้สัมภาษณ์เท่าไหร่นะจ๊ะวันนี้เหนื่อยมากๆแล้วอาจจะต้องขอตัวกลับก่อนนะจ๊ะ <laughs> ที่กลับเนี่ยเพราะว่าไม่อยากให้เห็นที่บ้านใช่ไหมนะจ๊ะว่าโกะเมสาวเอาไว้อยู่น่ะใช่หรือเปล่าเอ่ยไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่แซนดี้คือจริงๆแล้วอะที่บ้านไปได้นะคะไปได้ตลอดเลยเพราะว่าผมไม่มีอะไรปิดบังไว้อยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าอยากจะสัมภาษณ์ก็คงใช้เวลาไม่นานผมบริสุทธิ์พอที่จะให้ไปสัมภาษณ์ได้ครับเข้าไปที่บ้านเลยก็ได้ครับอุ๊ยจริงเหรอจ๊ะแคนนอนดีมากเลยจ้าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปบ้านกันดีกว่านะจ๊ะเดี๋ยวฉันไปด้วยนะโทษทีนะจ๊ะพอดีขับรถสปอร์ตมานะจ๊ะนั่งได้2คนเท่านั้นเองเอาเป็นว่าถ้าอยากไปแล้วก็ ช่วยนั่งรถไฟฟ้าหรือว่ารถเมล์ไปเองแล้วกันนะจ๊ะไปกันเถอะเร็วปะแคนนอนปะ โอ้ยได้อยู่แล้วค่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวแจ๊ดขับรถไปเองก็ได้อ๋อจ้าเจอกันที่บ้านนะจ๊ะ ไม่ต้องบอกก็รู้นะว่าบ้านอยู่ไหนอะเพราะว่าน่าจะสืบเสาะมาหมดแล้วล่ะ เฮ้ยรำคาญนี่นักข่าวคนนี้จริงๆชอนชัยไม่เลิกน่าเบื่อ พี่เลยเกลียดไอ้แจ๊ดนั่นจริงๆเลยเอาเป็นว่ารีบไปสัมภาษณ์ไม่ต้องให้เขาขึ้นไปชั้นบนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวพี่จะไปบอกใบข้าวเองว่าให้อยู่แต่เฉพาะห้องของตัวเองไม่ต้องลงมายุ่งกับยายนี่หรอกไม่งั้นเดี๋ยวเขียนข่าวเสียหายอีกยายนี่หูตาเป็นสับปะรดซะด้วยสิเขียนข่าวครั้งที่แล้วเนี่ยเกือบทำเราดับเลยนะแคนนอนโอเคครับรีบๆให้สัมภาษณ์เถอะผมก็อยากจะพักเต็มทีแล้ว
ใครก็ได้ช่วยฉันด้วยโอ้ยอย่าท ฉันนะ อย่าออกไป
ฮะเสียงใครอ่ะเสียงใบข้าวเหรอตายแล้วทำยังไงดีเลยเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับใบข้าวกันนะอ่ะจ้าเอ๋แจ๊ดมาแล้วจ้าอุ๊ยเสียงอะไรตึงตังน่ะเกิดอะไรขึ้นที่นี่เหรอคะถ้าอย่างนั้นเยแจ๊ดฉันฝากถือหน่อยนะเดี๋ยวฉันมาแป๊บนึงไปดูกันเร็วแคนนอนไปไว้ตายแล้วเกิดอะไรกันขึ้นน่ะไม่ได้เกิดอะไรขึ้นหรอกค่ะแล้วก็แค่สั่งสอนนางใบข้าวจับหัวมันกดชักโครกแล้วก็ตบสั่งสอนมันสักนิดสักหน่อยน่ะโทษฐานที่ขึ้นเตียงของแคนนอนมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงเลยนะพี่แซนดี้ดูแลเด็กของพี่ยังไงเนี่ยฮะสะใจชะมัดฉันชอบอะไรแบบนี้จริงๆเลยโคตรสะใจอะใครจะมาเข้าใกล้แคนนอนฉันไม่ยอมแน่นอน พี่ <laughs> แซนดี้ช่วยใบข้าวด้วยนี่เธอเข้ามาทำอะไรในบ้านของฉันแล้วห้องนอนของฉันเนี่ยไม่ใช่หน้าที่ของพวกเธอสองคนนะอะไรหรือที่เขาบอกว่าแคนนอนโกกยายเมดนี่เอาไว้กินคนเดียวเนี่ยมันจะเรื่องจริงอย่างนั้นเหรออุ้ยตายแล้วได้ยินไม่ผิดใช่ไหมคะเนี่ยอ่ะไม่ใช่นะคือใบข้าวเนี่ยเขาเป็นคนที่มาทำความสะอาดแล้วก็ดูแลบ้านเป็นเมดเหมือนที่ทุกคนเข้าใจนั่นแหละแคนนอน พี่จะบอกว่าแบบเนี้ยไม่ดีแน่ๆยีนักข่าวนี่อยู่เพราะฉะนั้นเราจะเข้าข้างใบข้าวตอนเนี้ยไม่ได้เข้าใจไหมอาจจะทำให้ใบข้าวรู้สึกเสียใจแล้วเดี๋ยวเราค่อยหาเวลาอธิบายน้องทีหลังเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยข่าวของเราออกไปมีผลกับค่ายแน่ จริงเหรอครับโอเคครับผมเข้าใจละนี่ยายแจ๊ดฟังพี่นะไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละจ้ะจะจริงเหรอคะพี่แซนดี้รู้สึกว่าแคนนอนจะปกป้องเป็นพิเศษเลยนะอ่ะถ้าไม่เชื่องั้นก็ดูละกันที่จริงเธอโดนอย่างเงี้ยก็สมควรแล้วแหละเป็นความผิดของเธอคนเดียวเลยบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเข้ามาทำความสะอาดห้องของฉันถ้าไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาพูดอะไรไม่เคยจำไม่เคยฟังหรือว่าเธออยากจะเข้าห้องของฉันกันแน่ต้องการอะไรไม่ทราบ แต่ว่านายให้ฉันมาทำความสะอาดตอนที่นายไม่อยู่ไม่ใช่เหรอฉันให้เธอเข้ามาทำความสะอาดตอนที่พี่ซินดี้อยู่เท่านั้นแหละเพราะฉันไม่ไว้ใจคนอย่างเธอเดี๋ยวจะเข้ามาขโมยของหรือทำอะไรในห้องฉันฉันก็ไม่รู้ใช่ใช่ไหมแคนนอนจัดการมันเลยเธอมันก็แค่คนใช้ในบ้านของฉันเท่านั้นแหละฉันไม่ได้รู้สึกอะไรกับเธอหรอกไม่ได้สงสารไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นอย่าลืมนะว่าเธอต้องพึ่งเงินฉันไปดูแลยายของเธอเพราะฉะนั้นออกไปจากห้องนี้ซะไม่ต้องกลับมาห้องนี้อีกลงไปทำอาหารฉันจะเชิญแขกไปพวกเธอสองคนด้วยนะเดี๋ยวลงไปกินข้าวกันมีอะไรค่อยคุยกันแล้วกันนะ <laughs> ทั้งจัดห้องทั้งทำความสะอาดใบข้าวเหนื่อยมาทั้งวันข้าวปลาก็ยังไม่ได้กินฉันจะเป็นลมตายอยู่แล้วอ่ะ <laughs> ทำไมฉันจะต้องมาเจอกับอะไรก็ไม่รู้อ่ะคิดถึงคุณยายจัง ฉันส่งเงินไปให้คุณยายทั้งหมดแล้วด้วย ไม่มีเงินจะกินข้าวด้วยซ้ำแต่จะให้อยู่เพื่อให้เขาโขกสับต่อไปฉันคงอยู่ไม่ได้อะ ฉันหนีไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยกลับมาแล้วกัน <laughs> ฉันอยากกลับบ้านอยากออกไปจากที่นี่ ตอนนี้บ้านที่เช่าอยู่ก็โดนเขาเอาไปหมดแล้ว ทำไมชีวิตของฉันถึงไม่มีที่ไปได้มากขนาดนี้ คนขยันแบบฉันมันจะอยู่ไม่รอดเลยอย่างนั้นเหรอแค่ฉันรู้จักกับในนั่นชีวิตของฉันก็แย่ลงเรื่อยๆเลยอะ เอ้ยเมืองนี้มันไม่เคยหลับไปจริงๆสินะ ค่อยสบายใจขึ้นหน่อย หลังจากที่ไม่มีแฟนคลับแล้วก็ผู้จัดการคอยมานั่งตาม ฉันอยากใช้ชีวิตอิสระจริงๆ เอ้ย แต่ว่าหนทางของการเป็นศิลปินเนี่ย ฉันก็ชอบมันเหมือนกันแฮะ <laughs> ฉันอยากออกจากที่นี่ เอ๊ะ เสียงใครเขาร้องไห้อยู่ตรงนี้เนี่ย เอ๊จำได้ว่าตรงนี้มันมืดไม่ค่อยมีคนอะมีนี่หวัดดี เธอเป็นอะไรหรือเปล่าอะทำไมมานั่งร้องไห้คนเดียวอะนาย เอ๊ะ นายมันก็เป็นศิลปินนี่นะ นายไม่ต้องมายุ่งกับฉันได้ไหม ทำไมล่ะ ศิลปินแล้วมันผิดตรงไหนอะนี่มันเวลาส่วนตัวของฉันเลยนะ ฉันนึกว่าเธอจะดีใจสิที่ได้เจอฉันน่ะ แล้วเป็นอะไรร้องไห้ทำไม อย่ามายุ่งกับฉัน แล้วนี่นายจะโดดขึ้นเก้าอี้ที่ฉันนั่งอยู่มันทำให้แสงอะไรเนี่ย เอาน่าฉันจะนั่งเป็นเพื่อนเธอนี่แหละ ฉันเห็นผู้หญิงร้องไห้แล้วฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่อะลืมแนะนำตัวเลย เหมือนเธอจะรู้แล้วนะ ฉันชื่อพอสฉันรู้อยู่แล้ว ฉันชื่อใบข้าว เอาน่าชีวิตเนี่ยมันก็ไม่ง่ายหรอกนะ เธอรู้ไหมว่าการเป็นศิลปินหรือว่าดาราเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเหมือนกัน ฉันก็อยากมีชีวิตส่วนตัวบ้าง แสดงอารมณ์ได้ทุกที่โดยไม่ต้องแคร์สายตาคนอื่นเลยว่าเราจะร้องไห้หัวเราะหรือทำอะไรอยู่ แต่ว่าฉันว่าเธอหน้าคุ้นๆนะ ขอโทษนะ เธอใช่คนที่เป็นเบสสาวแสนสวยของไอแคนนอนนั้นปะนายรู้ด้วยเหรอ รู้ดิ เรื่องของเธอดังจะตาย อีกอย่างหนึ่งแคนนอนตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าข่าวแล้วก็ชื่อเสียงของเขาเนี่ยจะกลับมาดีขึ้นแล้วนี่ แล้วร้องไห้ทำไมอ่ะ ทำไมไม่อยู่บ้านของมันน่ะ จะเล่ายังไงดีอ่ะ เรื่องมันยาวมากๆเลยอ่ะ นายจะฟังฉันได้เหรอ ฟังได้ดิ ไม่ต้องร้องไห้ โอเค ถ้าอย่างนั้นฉันจะเล่าให้นายฟังแล้วกัน
A few moments later.
ไอ้บ้านั่น ฉันรู้นะว่ามันเป็นคนที่นิสัยไม่ดีสุดๆ แต่ไม่คิดว่าจะนิสัยไม่ดีถึงขนาดนี้ แต่เชื่อไหม ฉันเป็นศิลปินฉันก็มีข่าวเสียหายกับผู้หญิงตั้งเยอะแยะ ไม่เห็นจะเป็นไรเลย จะมานั่งสร้างภาพทำไมในเมื่อมันเป็นคนไม่ดี เอาน่ะช่างมันเถอะ เธอหิวเหรอ ฉันไม่ได้กินอะไรมาทั้งวันแล้วอะ แล้วทำไมไม่กินล่ะ ฉันไม่มีเงินด้วยซ้ำ เงินที่ในนั้นให้ ฉันก็เอามาเป็นค่ารักษายายทั้งหมดแล้วอะ อีกอย่างนึงฉันไปไหนไม่ได้หรอก เพราะว่ายายของฉันอยู่ที่โรงพยาบาล แล้วนักข่าวก็ตามฉันแจเลยอะ งั้นเธอรออยู่นี่แป๊บนึงนะ ฉันจัดการให้ ขอโทษนะคะ ผมขอสั่งเบอร์เกอร์หน่อยครับ เอาแบบชุดใหญ่เลยนะครับ โอ๊ยได้ค่ะอุ๊ยฉันมาทำงานที่นี่ฉันเจอดาราบ่อยมากเลยนะเนี่ยถนนสายดาราชัดๆ ขอบคุณมากนะครับ เชิญใหม่นะคะ ใบข้าว ฉันมาแล้ว ฮะ นายซื้อมาให้ฉันเลยเหรอ ขอบคุณนะพอส โอ้โห ของกินทั้งนั้นเลยนี่นะ ถ้าอย่างนั้นฉันไม่เกรงใจแล้วนะ เอาเลยเต็มที่ไม่ต้องเกรงใจหรอกนะ ฮึบอร่อยชะมัดเลยอะอุ๊ยมีชีสแยกด้วย อันนี้ก็อร่อย โอ้โห รสชาติดีมาก อันนี้ก็อร่อย เบคอนก็อร่อย เอ้ย น้ำนี่ดีชะมัด เฮ้ยฉันโอเคขึ้นแล้วล่ะ ขอบคุณมากนะ นั่งอยู่นี่นะ ฉันเอาไปทิ้งให้ เป็นไงบ้างเธอดีขึ้นแล้วใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ฉันว่านะ เราไปหาอะไรเดินเล่นกันไหมเผื่อเธอจะได้สบายใจขึ้น ไม่ต้องกังวลหรอกนะ จริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าภาพลักษณ์ของฉันมันจะแย่ขนาดนั้น แต่ฉันก็ไม่ใช่คนที่จะต้องมาบีบบังคับหรือฝืนใจใคร เพราะฉะนั้นถ้าเธอไม่ได้ บอกว่าอยากจะไปบ้านฉันอะไรเงี้ย ไอ้บ้าทะลึ่งไม่ต้องพูดแบบนี้นะ <laughs> เธอนี่มันตลกชะมัดเลยอะปะยายเบอะเช็ดน้ำตาก่อนเร็ว เดี๋ยวนักข่าวเห็นฉันเป็นเรื่องอีก สวัสดีครับคุณพอสเอ๊ะคนที่พามานั้นหน้าคุ้นๆนะครับเหมือนคนที่พี่แซนดี้เคยพามาเลยครับสวัสดีครับ ใช่ครับผมพาน้องเมดคนนี้มารักษาหน้านิดนึงนะครับพอดีว่าโดนอะไรมาเยอะไปนิดนึงแต่ว่าผมขอให้เก็บเป็นความลับได้ไหมครับได้ของเราเนี่ยมีมาตรการในการดูแลคุณลูกค้าทุกๆคนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะครับที่นี่ดาราใช้เยอะเราจะเก็บให้เป็นความลับอย่างดีเลยครับขอบคุณมากนะครับปาใบข้าวปะว้ายตายแล้วโอ้โหน้องใบข้าวทำไมหน้าตาเป็นแบบนี้อะจ๊ะงั้นรอพี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่จัดการให้ โอเคค่ะไม่ต้องกังวลเลยนะคะคุณพอชแล้วก็น้องใบข้าวแค่มาสก์หน้าแล้วก็นวดเนี่ยตัวยาของเราจะช่วยรักษาแผลบนใบหน้าให้เองนะจ๊ะไม่ต้องห่วงเลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ยาสูตรพิเศษในการ ชะลอวัยดูแลเรื่องริ้วรอยแล้วก็อะไรต่างๆนานาที่จะเกิดขึ้นตามมาหลังจากที่เป็นแผลนะจ๊ะ ค่ะเอาล่ะนะถึงขั้นตอนสำคัญแล้วจ้าหลังจากที่มาสก์หน้าไว้แล้วเนี่ยก็เช็ดออกได้เลยอ๋อ ใบข้าวตอนเช็ดหน้าออกไม่มีรอยแผลพวกนั้นโอ้ยโคตรน่ารักไอ้แคนนอนนั่นมัน ทำแบบนี้ได้ไงวะเนี่ยมาละยายสองแสบเอาจริงๆพี่ก็ไม่ค่อยพอใจกับการกระทำของพวกเธอสักเท่าไหร่หรอกนะครั้งที่แล้วเนี่ยให้มาวัดตัวแล้วคิดว่าจะเข้าบ้านใครแบบถือวิสาสะเข้ามาได้เลยอย่างนั้นเหรอแล้วทำไมล่ะคะในเมื่อเราก็สามารถเข้ามาได้นี่นะยายใบข้าวอะไรนั่นดูแลแคนนอนยังอยู่ที่นี่ได้เลยทำไมเราจะเข้ามาไม่ได้ล่ะคะ ใช่นั่นน่ะสิคะพี่แซนดี้แบบนี้มันจะหลายมาตรฐานเกินไปหรือเปล่าคะหรือว่ายายนั่นมันเป็นเด็กที่แคนนอนกกไว้จริงๆเธอนี่มันมีความคิดจิตใจที่มันต่ำตมจริงๆเลยนะฮะด่าเราขนาดนี้เลยเหรอใช่นะสิแล้วฉันบอกเลยนะว่าฉันจะบอกกับทางค่ายว่าจะไม่เอาพวกเธอสองคนมาทำงานร่วมกับพวกเราอีกแล้วบ้านนี้ไม่ต้อนรับพวกเธอคอยดูนะฉันจะจัดการมันให้เด็ดขาดเลยยายใบข้าวอะไรนั่นน่ะใช่ฉันก็ด้วยยังไงพี่ก็ต้องเจอพวกเราอยู่ดีเพราะว่าพวกเราคือช่างมือหนึ่งฉันไม่สนใจหรอกนะออกไปจากที่นี่ซะถ้าฉันไม่เรียกอย่ามาที่นี่อีกอย่างนั้นก็ต้องเจอกันที่กองอยู่ดีปะเท่ากับว่าเรื่องที่น้องแคนนอนเนี่ยกกเมสาวเอาไว้กินเองในบ้านเนี่ยก็ไม่เป็นความจริงแล้วนะคะทุกคนเนื่องจากว่าอันนี้เนี่ยแจ๊ดเองเนี่ยก็มาเห็นกับตาเลยนะคะว่าน้องแคนนอนเนี่ยไล่เมดนั้นออกไปแบบยุติธรรมมากๆเลยล่ะค่ะเพราะฉะนั้นเลิกคิดมากกันได้แล้วนะจ๊ะครับผมก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแก้ตัวยังไงดีนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องราวมันไม่มีอะไรเลยครับคือเขาเป็นแค่เมดก็ดูแลเรื่องบ้านแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับผมอยู่แล้วครับโอเคค่ะขอบคุณมากๆนะจ๊ะแคนนอนถ้าอย่างนั้นเนี่ยพี่คงจะต้องขอตัวกลับก่อนเสียดายจังเลยไม่ได้กินข้าวด้วยอะสงสัยว่าเมดของผมคนนั้นเนี่ยเขาจะงอนน้อยใจแล้วก็หนีไปแล้วละมั้งครับไม่รู้ว่าไปไหนแล้วล่ะไม่ได้ทำอาหารไว้ให้ด้วยแฮะหรือว่าจะกินอะไรไหมคะพี่แจ๊ดไม่เป็นไรหรอกจ้าพอแล้วล่ะเดี๋ยวพี่จะกลับก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวไปหากินเองก็ได้พอดีว่านัดหนุ่มไว้นะจ๊ะโอเคครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมเดินไปส่งครับ แคนนอนเนี่ยดีจริงๆนะสงสัยข่าวลือจะไม่เป็นจริงละมั้งอีเบสนั่นโดนด่าซะเปิงเลย <laughs> ชอบจังเจอกันนะจ๊ะแคนนอนบ๊ายบาย โอ้ยยายใบข้าวนั่นหายไปไหนนะเนี่ยหรือว่าจะอยู่ห้องตัวเองไปหาพี่แซนดี้ดีกว่า พี่แซนดี้ใบข้าวเหรอครับ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะว่าใบข้าวไปไหนอะพี่หาทั้งบ้านแล้วอะไม่อยู่เลยอะรองเท้าก็ไม่อยู่ออกจากบ้านไปแล้วเหรอมั้งทำยังไงดีล่ะเนี่ยทำไมต้องทำยังไงด้วยอะครับในเมื่อปกติแล้วเราก็ให้เงินเดือนใบข้าวไม่ใช่เหรอ ก็เงินเดือนทั้งหมดของใบข้าวน่ะส่งให้ยายหมดเลยยังไงล่ะนี่น้องใบข้าวออกไปเนี่ยไม่มีอะไรติดตัวไปสักบาทเดียวเลยนะฮะถามจริงถ้าอย่างนั้นผมว่าเรารีบออกไปตามใบข้าวกันดีกว่าครับตั้งแต่เช้าใบข้าวยังไม่ได้กินข้าวเลยนะพี่แซนดี้เราซื้อของมาให้ใบข้าวกินเรายังไม่ได้ให้ใบข้าวด้วยซ้ำอ่ะสงสัยจะเสียใจแล้วก็วิ่งออกไปแล้วล่ะครับ นั่นน่ะสิถ้าอย่างนั้นเราแยกกันไปตามหานะแคนนอนเดี๋ยวแคนนอนไปตรงแถวๆข้างบ้านเรานี่แล้วกันนะส่วนพี่จะไปอีกที่นึงโอเคครับแล้วเธอเชื่อไหมว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเดินเดินอยู่เดินตามฉันอยู่ดีก็กลิ้งตกเวทีไปเลยอ่ะ <laughs> นายนี่มันตลกเป็นมากเลยพอสจริงเหรอนายทำกับผู้หญิงอย่างนั้นเลยเหรอโคตรร้ายอ่ะทำไมอ่ะเขาชอบนายขนาดนั้นทำไมนายทำกับเขาแบบเนี้ยฉันไม่ชอบอะดิผู้หญิงแบบนั้นนะมาตามฉันน่ะเวลาฉันมีข่าวนะฉันบอกเลยว่าปกติแล้วว่าผู้หญิงพวกนั้นฉันไม่ได้ยุ่งด้วยซ้ำอ่ะน่าเบื่อจะตายเอาแต่กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดวันๆเอาแต่แต่งตัวสวย <laughs> แต่นายก็ร้ายกับเขาเกินไปปะ ทำยังไงดีเนี่ยหามาก็หลายที่แล้วนี่ข้างบ้านเราเนี่ยเป็นริมทะเลซะด้วยอ่ะอย่าบอกนะว่ายายนั่นโดดน้ำตายไปแล้วเหรอเฮ้ยมันจะขนาดนั้นเลยปะเนี่ย ไปไหนนะ <laughs> เอ๊ะ เสียงใครหัวเราะอ่ะเสียงคุ้นๆ เอ๊ะอย่าบอกนะว่าใบข้าวเหรอฮะนั่นมัน ไอ้พอดเหรอ?